สวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียนเด้อครับ สวนทุเรียน ราษีไศลครับผม พิกัดนะครับบ้านยางน้อยนะครับตำบลเมืองแคนอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ มาเบิ่งสวนทุเรียนพ่อใหญ่ พ่อใหญ่สมนะครับผม มื้อนี้วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เบิ่งทุเรียนเรานะครับ เริ่มมีดอกแล้วเด้อครับเด้อ นี่ เริ่มมีดอกนะครับ โอ้ก็ถือว่า มีความสามารถนะครับ ทุเรียนแปลงนี้นะครับ อายุประมาณหกปีนะครับเฉลี่ยแล้วหกปี ก็ เคยมา ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ นะครับ ในแปลงก็สิมีกล้วยนะครับ กล้วยทุเรียน บักพร้าว บักเงาะ นะครับปลูกผสมปนเปื้อกันไป เพื่อให้ สภาพแวดล้อมมัน เอื้อต่อการเจริญเติบโตนะครับ อุณหภูมิข้างในก็ ค่อนข้างเย็นอยู่นะครับ ก็สิมีต้นงามบ่งามนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นบักซิดา บักซิดาเราก็ดกดกครับพี่น้อง ซิดากิมจูนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง ย่างไปเบิ่งทุเรียนที่ มันติดลูกนะครับ พ่อใหญ่แล้วว่ามันติดลูกแล้ว เดี๋ยวผมสิย่างหาเบิ่งว่าต้นใดมันติดลูก นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นกล้วยนะครับกล้วยที่เพิ่น ปลูกไว้เพิ่นก็โละนะครับ มันมีลูกกินลูกมันแล้วก็โละ ชุดใหม่นะครับ ก็จะมีบักซีดาแซม ระหว่างทุเรียนนะครับ กล้วยน้ำว้าครับพี่น้องครับ โอ้ อันนี้ต้นทุเรียนครับ นี่ดอกมันพี่น้อง นี่ อืม กำลังเป็นหยังเขาเอิ้นหางแย่บ่หางแย่ นะครับ นี่ รอบๆแล้วก็สิ คุ้มแกบไว้นะครับ แกบคุ้มไว้ ตัวนี้ครับ ผมสนใจเป็นพิเศษมันคือหยัง เราสิมัดไว้ทุกต้นเลย กันมดบ่กันมดกันแมลง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิงนะครับ บริเวณโคนทุเรียนนะครับปกคลุมไปด้วยเศษ พืช ซากพืช นะครับ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น นี่ ทุเรียนแปลงนี้บ่มีระบบน้ำนะครับ เป็นระบบหดมือนะครับผม ลากสายยางหด นะครับ ก็ถือว่า มีความ เพียร พอสมควรนะครับ นะสำหรับ การหดแบบ ลากสายยางหดเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ กว้างนะครับพี่น้องกว้างนะครับ ประมาณ เกือบสองไร่พุ่นเด้ครับ สองไร่พุ่นเด้ ทุเรียน น่าจะมี สี่สิบห้าสิบต้น นะครับ นี่ก็เป็นทุเรียน ส่วนใหญ่อยู่นี่ก็สิมีแต่หมอนทองนะครับ ตามที่ได้สอบถาม เจ้าของเพิ่นนะครับ ทุเรียนหมอนทองนี่ผมจะให้เบิ่งดอกมันไกลๆพี่น้อง นี่ นี่ เท่านี้ก็มีครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ทุเรียนราศีสไล ในอำเภอราศีนี่มี พื้นที่ ใกล้ๆกันนี่ เพิ่นได้ ได้ลูกมันสองสองปีสามปีแล้วนะครับ เพิ่นทำสำเร็จแล้ว เท่าที่เห็นนะครับนะเท่าที่รับรู้รับทราบ ก็สิเห็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็สิมีแปลงนี้ นะครับที่ว่า เริ่ม มีดอก นะครับ นี่ ติดดอก ยังไม่ทันเห็น ไม่ใหญ่ตัวใดมันติดโลกไม่ใหญ่ ตัวใดมันติดโลก บ่ <laughs>
ต้นก็สิจับได้นี่ต้นก็
บ่ นี่ครับเจ้าของสวนเพิ่น เจ้าของสวนครับ
เก็บซอยป่ะ
นี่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 ได้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เมืองใน
นี่ นี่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  พี่น้อง
มันเด้กำลังสิเริ่มเป็นนั่นนั่นนั่นน้ำอันนั้นเออ
นี่
เดี๋ยวป่าหนูเก็บซอย
เออเขารอ
นี่ครับ
เก็บให้เพิ่นเพิ่น เพิ่นสิเลือกเอา
นี่ พี่น้องมาจากทางไหนนั่นน่ะ
พี่น้องทางบัดพ่อ
บ่ เพิ่นมาเอาบักซีดาติ อืม
ราคาไหน
อุ้ย นี่พี่น้องเพิ่นมาซื้อบักซีดาแม่ใหญ่ เจ้าของสวนครับ พี่ ทุเรียนหมอนทอง นี่พี่น้อง ติดหน่วยแล้วเด้อครับ นี่ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
นี่ต้นนี้นี่ต้นนี้มีลูกแล้วนะ
อืม
นี่ต้นนี้มีลูกแล้ว ใช่ อันนี้คนกิมจูป่ะ รู้ว่าในใจตอนมันไหลเมล็ดไหน
ทุเรียนหมอนทอง นะครับ โอ้บรรยากาศ อันนี้เป็นเงาะนะครับนะเป็นเงาะ เงาะกับสวนนี้ได้กินลูกแล้วนะครับ นี่พี่น้อง ต้นนี้ครับ ดอก ดอกดอกดอก สุดยอดเลยครับ ผมใส่เบิ้ง พื้นที่ข้างล่างนี่นะครับ แทบทุกต้นนะพี่น้องนะแทบทุกต้น พอใหญ่เราสิห้อยแกบไว้แบบนี้นะครับแกบดิบนะครับนะนี่ พอเวลามันหมักหมมกันมันก็สิเน่า แต่ว่า เทคนิคก็คือห้อยห่างๆรอบทรงพุ่มนะครับ รอบทรงพุ่ม นี่ นี่เงาะ นี่ครับนี่แกบไม่ไหม้เลยนี่ ห้อยรอบๆนะครับนี่ อันนี้คือแกบใหม่ๆนะครับนี่โรยออกไป ทรงพุ่มอยู่นี่ เห็นไหมครับขอบใบ นะครับ มันกะสีนุ่มๆนะย่างเข้าไปในโคนมันนุ่มๆ ปรับสภาพดินไปด้วย นะครับรักษาความชื้นไปด้วย สุดยอดเลยนะครับ สวนทุเรียนศรีสะเกษนะครับ ราศีสไล จังหวัดศรีสะเกษโอเคครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียนแล้วก็ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับสวนทุเรียนราศีสไลมีความภาคภูมิใจครับผมคนราศีสไล นะครับ เป็นคนบ้านนอกนะครับบ่ บ่ค่อยเห็นสวนทุเรียนเห็นมันงามก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ แล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ